เอ๊ะมีเท่าไหร่วะ
ยี่สิบห้าบาท โอ้เก็บไปซื้อเหล้าขาวที่กัน
เฮ้ย เมื่อกี้สามสิบห้านี่หว่า
อ้าวหาย
อ่ะ
วันวันนี้วันพระ
ไปสิบบาทแล้ว
วันนี้วันพระครับ
เอ่อเท่าไหร่
อะไรก็ดีไปหมด
เอาก็ห้าถุงไง
ห้าถุงนะห้าถุงห้าถุง
เออ วันนี้วันพระนะ
พี่โรดพี่โรดห้าถุงครับ
วันนี้วันพระ
อ่า
มาทำบุญ
ทำบุญทำบุญ
อืม คืนนี้จะได้ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนแน่ครับ
ไม่
คืนนี้ครับ
ครับ
หายไปกี่ถุงสาธุทำบุญครั้งนี้
ตังค์หายไปห้าบาทเนี่ย ตังค์หายไปห้าบาทเนี่ย
อ่ะ
จ่ายได้ยัง
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วเอาโอเคโอเคเขาแถมถุงหนึ่ง
แถมบอกเอ้ยคิดดีไม่ได้เลยนั่นน่ะ
เอาละครับวันนี้นักเตะเราก็มา
เนี่ย
ทำบุญสร้างกุศลก่อนที่จะเจอแมตช์ใหญ่พรุ่งนี้นะครับ
ใช่ อะไรที่สบายใจทำไปเลยนะสักพักโทรศัพท์ลวงต้ม <laughs> เครียดแล้วตอนเนี้ย
มันมา
อุ้ยดุก
เฮ้ยจะไปตากแห้งก็ไม่ได้เว้ย
เอ๊ะมีไหมปลาดุกปลาดุกนานมีไหมไม่มีหรอก
ซื้อนะ
อ่าบุญกุศลที่ทำในครั้งนี้
อืมทำบุญเลย
ขอให้ดัมมี่หรือป๊อกจงเข้า
ขอให้ทีมมหาจุฬาเป็นที่หนึ่งของสาย เนี่ยครับ
แข่งทีไรก็มีแต่ป๊อก
บอกบอกเจ้าจริง
เจ้าเจ๊งเนาะ
เจ้าฟัง ฟังมันนะเจ้า
พูดอย่างนี้